มาครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ เราจะไปทำคลิปถ่ายรูปแล้วกันวันนี้ชิวๆเลยนะแบบของเราอยู่กับ Lamborghini Murcielago นะครับผมถ้าผมอ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครรู้ว่าชื่อที่ถูกต้องมันอ่านยังไงลองพิมพ์เข้ามานะครับผมคันนี้เป็น แอล พี หกเจ็ดศูนย์ สี่ นะครับ Murcielago นะครับนายแบบเราวันนี้เดี๋ยวจะไปแต่งยังไงแล้วก็ถ่ายมายังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเราไปหานายแบบกันก่อนแล้วนะ นี่ครับ Lamborghini Murcielago ครับผมไปดูกันมีขายไหม คันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะแต่งไปทางแนว Liberty Walk นะครับ Liberty Walk รู้จักกันไหมฮะ Liberty Walk นะครับ ก็อันดับแรกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย Design and Paint นะครับ File Design นะ ผมกดค้นหาตรงนี้นะครับ ตรง Search นี้นะ แล้วก็ใช้เป็น Current Car Current Car ตรงนี้นะครับ หา Description ว่า Liberty Walk นะครับ นี่ฮะ นี่เลยครับ ลายวันนี้ผมใช้ลายนี้ครับ Liberty Walk ตัวนี้ครับ ของ E N O O หกหก นะครับ คนนี้นะที่เขาทำมานะครับ ขออนุญาตแต่งแป๊บหนึ่งมา ตอนนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนายแบบของเรา นี่ยังไม่ใส่ชุดแต่งอะไรนะ อันนี้ยังไม่ใส่ชุดแต่งอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน โอ้โหแค่นี้ก็ดุดันมากแล้วนะ ผมว่าสวยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปใส่ชุดแต่งอะไรเพิ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ โอเคนะครับ เรามาจัดทรงกันดีกว่า อ่ะ ก่อนอื่นนะ ขอยัดหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่าได้เครื่องแบบมีเทอร์โบหรือเปล่า อ๋อ เป็นเครื่อง เอ็น เอ นะฮะ ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวลอง test สิ อ่ะ ใส่เทอร์โบให้หน่อย เท่ๆ นะครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งนะ ชุดแต่งเราลองใช้เป็น Liberty Walk เฮ้ย มันมีเว้ย โอ้โห โอ้โห ใส่เข้ามาแล้วแบบ ดูขึ้นมาเลย เจ้า โอ้โห ดุเลยนะฮะ เดี๋ยวไปใส่ล้อแม็กกันนะครับ ไปดูกันชุดแต่งนะฮะ ไป วิ่งหลังเป็นยังไงบ้าง โอ้โห มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ อืม อันนี้แบบดุดันแบบปีกใหญ่สยาย อ่ะ ไป เอาครับ มา เดี๋ยวยางนะ ยางผมขอใช้เป็นยางที่มันทำให้รถโหลดเตี้ยแล้วกัน นี่เลย ตัวนี้ก็ได้ครับ โหลดเตี้ยครับ จะได้สวยๆนะฮะ หรือใครอยากได้ยางแบบนี้จะแต่งตามนะ ใช้ยางนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เข้ากันเหมือนกัน แต่ว่ามันมีคำว่า Horizon ผมไม่ชอบ มันไม่สวยนะ นี่ขอบเอาใหญ่สุดเนาะ อ่ะฮะ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ใหญ่สุดเหมือนกันครับ ไป เดี๋ยวไปดูขนาดล้อแม็ก โอ้โห สุดจัด ล้อใหญ่ๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวดูล้อแม็กที่เราจะใส่กันนะครับ มา เราก็ได้ล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตรงช่วงล่างนะ อันนี้ผมขอใส่โช้คเป็นโช้คดิฟนะครับ โอ้เท่านี้ก็สุดแล้วเนาะ นี่ฮะ ช่วงล่างเราได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปโหลดเตี้ยให้มันหน่อยนะฮะ กด install ไป อ๋อผมลืมใส่เทอร์โบให้มันนะครับ เดี๋ยวยัดเทอร์โบให้ก่อนนะ วันนี้มันจะได้ท่อแบบระเบิด โอ้โหแค่นี้พอนะฮะ ใส่ระเบิดตัว anti-lag เข้าไปนะครับ มาเดี๋ยวมาโหลดเตี้ยให้มันนะอันตัวนี้นะครับเป็นโหลดเตี้ยเนาะอันนี้จะเป็นล้อแบะสองข้างนะครับ แล้วก็สปริงตัวนี้ผมโหลดเตี้ยต่ำสุดแล้วนะฮะตรงนี้นะครับต่ำสุดแล้วนะครับ ไปแค่นี้เลยโหลดเตี้ยเรามีหน้าที่แค่นี้ครับ Murciélago นะครับโอ้โห แค่นี้ก็สวยแล้วนะ โอ้ดูดิแค่ท่อก็โหดแล้วฮะ เดี๋ยวผมหาตำแหน่งที่เราจะไปถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวลองไปแวะสักที่หนึ่งแล้วกันนะฮะ แถวแถวแม่น้ำนี่ดูนะ ตรงนี้นะ ไปครับ ชิวๆนะฮะ โอ้เสียง เสียงอย่างเล้าเลยอ่ะ โอ้โห เสียงอย่างเล้าเลยฮะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะได้ใกล้ไปถึงที่ถ่ายรูปแล้ว ตอนนี้มีโหมดถ่ายรูปเข้ามาใหม่นะครับ ของเกมนี้นะ ใครชอบถ่ายรูปก็ เดี๋ยวผมพาไปลองใช้งานดูนะครับ น่าจะแถวนี้แหละมั้ง แถวนี้ได้อยู่ผมว่า เนี่ยแถวนี้ได้เลยนะฮะ ลองดูสิ ชึบ อ่า โอเคนะฮะ มาเทสกัน โอ้โห แบบนี้เลย กดแชร์รูปครับ นี่ครับ Alternate เอฟ วัน นะ ผมถ่ายรูป ผมกด Alternate แล้วก็ เอฟ หนึ่ง อันนี้ผมตั้งค่าไว้นะ ไปดูหน้ารถกันนะครับ ส่วนหน้ารถ อ่ะ กด X นะ แล้วมันจะเล็งนะครับ หนึ่ง สอง สาม แชะครับ โอเค ได้มุมนี้แล้ว ผมหามุมอีกนิดนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ แชะครับ มุมนี้ก็สวยนะฮะ มุมนี้ก็สวยนะครับ นี่นี่ แชะเข้าไป โอ้ ได้การ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ เปลี่ยนที่บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปบนนี้แล้วกัน ขอวาร์ปไปแล้วกัน มา อันนี้เป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์เนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างหน้านะ มันจะมีมุมสวยๆให้เราไหม หามุมแป๊บนึง แชะ ลองดูครับ แบบวิ่งบ้าง แบบวิ่งกันบ้างนะฮะ โอ้โห แบบนี้สวยเลย แชะครับ ไปครับ มันจะมีไฟออกท่อด้วย ด้านข้างบ้าง เครื่องจักรสังหารชัดๆนะฮะ แบบนี้ นี่ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปชิวๆนะครับ ก็ถ่ายรูปเล่นไปเรื่อยนะครับ สำหรับใครที่ชอบ ถ่ายเล่นไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะ เกมนี้ก็ช่วยคุณได้นะครับ แบบสานฝันนะ อยากขับซุปเปอร์คาร์ ถ่ายรูปไว้ด้วยนะฮะ โอ้ เสียงท่อไม่ไหว โหดเกินนะ รู้ว่าเดี๋ยวจะทำคันนี้เดี๋ยวแต่งจูนด้วยดีกว่า เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ ไหนลองดูสิ ชึบ โอเคนะฮะ โอ้โห ช็อตนี้เลยฮะ งามหยดย้อยฮะ เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายภาพที่ตกนะครับ ต้องไปถ่ายภาพที่ตก ตอนอยู่ทะเลแล้วกัน อืม งามหยดย้อย นี่ฮะ ตั้งค่าภาพอะไร ผมตั้งค่าภาพสุดนะครับอันนี้ หรือไม่ก็อัลต้าเนี่ยผมก็จำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่ทะเลกันดีกว่านะครับ เสียงท่อมันสุดๆจริงๆฮะ โอ้ นี่มันสนามอะไรเนี่ย สนามอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมพามาทะเลนะฮะ ถ่ายรูปกันที่ทะเลกัน อีกแค่นี้ก็พอฮะ จะได้แบบอยู่ทะเลเนาะ ก็อาจจะอาทิตย์ตก โอ้โห สุดยอด นี่มัน masterpiece เชะ โอ้โห คุณทุกคนครับ มันสุดยอดครับ วิวนี้ โอ้โห แจ่มโบ๊ะเลย อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม อืม หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ผมว่ามันโอเคเลยอะ มุมแบบ แบบใช่อะ แบบได้อะ แสงมันให้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวกลับด้านหน่อยนึงนะครับ เอาหน้าออกมาทางนี้ ก็เสร็จแล้ว กลับด้านให้หน่อย เชื่อ เรียบร้อยครับ ไป อืม เสียพระอาทิตย์ตกแบบว่า มันยังไม่มืดฮะ โอ้โห อันนี้ก็ชอบ สีนี่ สุดยอด แบบนี้ผมชอบเลยสีนี้ หนึ่งสองสาม โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Lamborghini Murcielago นะครับ อืม วิวแบบ โห วิวแบบแปดล้านมาก อ่ะ ก็คันหน้าจะเป็นคันไหนเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน คลิปนี้มันก็อาจจะชอบ หรืออาจจะมีไม่ชอบบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมมาทำให้ดู แบบว่าเออถ้าลองแต่งรูปแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เชะ ครับสำหรับใครสายถ่ายรูปนะฮะ นี่เลย หนึ่งสองสาม ไป ขอปิดท้ายไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ